สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ แปด เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์เกี่ยวกับทองคำนะครับนักทุนครับเราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับวันเดียวเท่านั้น การศึกษาเกี่ยวกับการเทรดดัชนีหุ้นนะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่สำหรับคอร์สเรียนกับอาจารย์สุภมิตรนะครับดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ส เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ วี ที Market นะครับเรามี PROMOTION ใหม่ Trade More and Get More จะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ Forex for You ร่วมฉลองครบรอบ แปด ปีกับ Share for You นะครับด้วยรางวัลมูลค่ารวมกว่า สามพัน ยู เอส ดอลลาร์การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์นี่ดูเหมือนจะยังมีพละกำลังนะครับเคียงคู่กันกับสกุลเงิน ซี เอช เอฟ อยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับถ้าหากว่านักลงทุนกำลังถามว่าเอ๊ะคุณมีปัจจัยลบอะไรหรือเปล่านะครับในวันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าหลายสกุลเงินเนี่ยยังคงเป็นการเคลื่อนไหวตามหลักเทคนิคอยู่นะครับเรามาดูในส่วนของตัวการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าครับอย่างยูโรโซนนะครับมีการประกาศออกมาตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งระดับ final เลยผลปรากฏออกมาติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านตัวนี้จริงๆถามว่าดีหรือเปล่าคุณอาจจะดีนะทุกท่านแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวของสกุลเงินยูโรของเราก็คงจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะครับมาดูสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับได้รายงานสถานะตลาดกันไว้ดีกว่าครับเขาบอกว่าตัวของ อี วาย ยู เอส ดอลลาร์นี้เนี่ยยังคงมีแรงกดดันวิ่งอยู่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดสองสอง นะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจในยูโรโซนออกมาเนี่ยผสมกันไปนะครับหลักๆก็คงจะเป็นการปรับฐานอยู่มาดูในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ครับสำนักข่าวยังคงมีการรายงานว่าสกุลเงินปอนด์ปัจจุบันนี้ยังคงวิ่งต่ำกว่าระดับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งห้าศูนย์ สืบเนื่องจากว่ามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ Brexit ที่ยังคงอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจานะครับแล้วก็การกลับไปเปิดเมืองของทางสหราชอาณาจักรด้วยที่ก่อนหน้านี้คาดว่าน่าจะเปิดเมืองกันนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้แต่แล้วนะครับทุกท่านตัวข่าวก็ได้มีการออกมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลนายกบริสจอนสันเนี่ยอาจจะมีการขยายระยะเวลาการคลายมาตรการล็อกดาวน์จริงๆด้วยตรงนี้ก็ต้องติดตามนะครับเพราะอย่างที่เราได้เน้นย้ำกันไปเลยในทุกๆช่วงที่มีการรายงานข่าวสารเนี่ยว่าสกุลเงินปอนด์ยังไงวันนี้ต้องระมัดระวังนะครับและตอนนี้เขาก็ร่วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านตามข่าวที่ได้รายงานมาเลยมาดูการเคลื่อนไหวของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีกันบ้างดีกว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะฮะแต่ก็ไม่ได้ฟื้นตัวมากนะครับนักลงทุนยังวิ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหก ขออภัย หนึ่ง จุดห้าหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับตามลักษณะโครงสร้างที่ดูด้วยตาเปล่าอยู่ในขณะนี้นะครับยังเป็นโครงสร้างฝั่งขา sell ยังไม่ได้สร้างแรงกดดันอะไรให้กับราคาทองคำมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในแท่งเทียนปัจจุบันราคาทองคำของเราเนี่ยก็เป็นแท่งเทียนสีแดงๆแล้วนะครับบางคนถามต่อเป็นเพราะอะไรเหรอคุณ ย้อนกลับมาทุกท่านมันไม่ใช่แค่ยิวนะครับที่ปรับฐานแต่มันมีแรงกดดันของตัวดัชนีดอลลาร์ครับที่ในระหว่างวันเนี่ยขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับแม้ว่าจะขึ้นไม่ได้เยอะแล้วก็รุนแรงอะไรมากมายนะทุกท่านแต่ก็มีการแบบว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงสลับกันไปเป็นลักษณะของ sideway up ปัจจุบันนี้นะครับตัวของดัชนี Dollar Index เนี่ยกำลังทดสอบกับบริเวณแนวต้านที่ เก้าสิบจุดหนึ่งสี่เจ็ด อยู่นะครับซึ่ง test ไปแล้วประมาณสองรอบนะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามที่ขึ้นไป test แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับมีการย่อตัวลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวตรงนี้เราก็ต้องมาลุ้นแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่า Dollar Index ไม่ผ่าน เก้าสิบจุดหนึ่งสี่เจ็ด เนี่ยหลายสกุลเงินที่จับคู่ด้วยอาจจะเริ่มทยอยฟื้นตัวแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่า Dollar Index นะครับสามารถผ่านแนวเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวได้แล้วจริงๆเนี่ยมันก็จะขึ้นไปชนกับแนวเส้นค่าเฉลี่ยที่ Time Frame เอช โฟร์ อยู่ที่ระดับประมาณ เก้าสิบจุดหนึ่งหกเจ็ด ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ขึ้นไปแตะมาแล้วในระหว่างวันนี้นะครับเป็นจังหวะที่ทำให้ปอนด์กับตัวของยูโรเนี่ยเขามีการย่อตัวลงมาด้วยหลักๆแล้วนะครับนักลงทุนที่เทรดทองคำหน้า buy อยู่ยูโรรวมถึงสกุลเงินปอนด์เนี่ยอาจจะต้องรอฟังข่าวสารที่มีความชัดเจนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเย็นวันนี้และนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดนะครับประจำช่วงเย็นสวัสดีครับ